สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ Ann-Wigs นะคะ เอาแผ่นเสริมบางตัวใหม่นะคะ ของผู้ชายนะคะ เอามาให้ทุกท่านได้ลองตัดสินใจเลือกซื้อดูนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะเป็นงานที่ประหยัดนะคะ แล้วก็แผ่นค่อนข้างกว้าง แล้วก็ให้ผมที่ดีมากด้วยนะคะ เป็นลักษณะของผมตรงนะคะ เป็นงานทอโมโนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าด้านในเป็นแบบไหนนะคะ อ่า นี่ วันนี้เราได้สุดหล่อมาอีกหนึ่งตัวนะ <laughs> อ่า ด้านในเป็นแบบนี้ค่ะเป็นงานทอโมโนแบบโปร่งนะคะ แล้วก็มีขอบ พี ยู แบบบางแบบนี้นะคะ มีกิ๊บจากโรงงาน สาม ตัว ขนาดแผ่นงานนะคะ อยู่ที่ด้านหน้านะคะ สิบหก เซนนะคะ แล้วลึกไปด้านหลัง สิบแปด เซนค่ะ สามารถตัด undercut สูงๆได้นะคะ ตัดได้นะ ตัดให้สูงขึ้นได้นะคะ เนื่องจากว่าแผ่นไม่ใหญ่มากนะคะ ใครใส่ได้บ้างนะคะ อันนี้อยากจะแนะนำให้เอ่อเป็นแบบท่านที่ยังพอมีผมด้านบนนะคะ เพราะว่าตัวแผ่นงานนะคะ ไม่มีแผ่นรองนะคะ แล้วก็บริเวณเนี้ยเวลาจับมันจะรู้สึกสักๆนิดนึง บางทีเราอาจจะรู้สึกระคายเคืองสำหรับคนที่ไม่มีผมเลยนะคะ แต่ถ้าท่านบางคนที่ใส่จนชินแล้ว แล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรก็สามารถใส่ได้นะคะ ราคาตัวนี้นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เป็นงานที่ประหยัดนะคะ แล้วก็มันก็ค่อนข้างทนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นงานโมโนเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะแบบเติมผมได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ไปแล้วแผ่นมันยังดีอยู่ เราสามารถที่จะเติมผมได้นะคะ ก็ประหยัดเงินได้อีกนะคะ อ่า สำหรับท่านใดนะคะ ตอนนี้นะ ท่านใดสนใจนะคะ ที่จะมาใช้บริการที่หน้าร้านนะคะ ตอนนี้หน้าร้านนะคะ เปิดให้จองคิวเพื่อเข้ามาใช้บริการได้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาซื้อวิกมาดูวิกผมนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นลูกค้าเก่าที่จะมาตัดผมนะคะ สามารถจองคิวได้เลยนะคะ วันที่สองถึงวันที่สิบตุลานี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่สองวันที่ทำคลิปเนี่ย ก็เอ่อจนถึงวันที่สิบ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ สามารถนัดแม่ค้าได้เลยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่มาหน้าร้านไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะคุณผู้ชายนะ คุณผู้ชายที่ต้องการซื้อแผ่นเสริมบางนะคะ แล้วมาหน้าร้านไม่ได้นะคะ แม่ค้าจะขอข้อมูลนะคะ ข้อมูลก็คือรูปถ่ายนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะวัด เอ่อ วัดขนาดศีรษะด้วย ด้วยตัวเอง ลูกค้าเป็นคนวัดให้แล้วส่งข้อมูลให้แม่ค้านะคะ คือทำแบบเนี้ย คือลูกค้าส่วนใหญ่เลย แทบ แทบจะทุกคนเลยนะคะ คือใส่ได้นะคะ ส่งแบบทรงผมที่ต้องการนะคะ ไปหารูปในแบบอะไรก็ได้หล่อๆอะไรเงี้ยที่เราชอบอะไรเงี้ย แล้วก็ส่งมาให้แม่ค้าดูว่า อ่า ถ้า เอ่อ ลูกค้าสามารถใส่แบบนี้ได้ไหมนะนะคะ สามารถติดแบบนี้ได้ไหม ลูกค้าสามารถทำทรงนี้ได้ไหมนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยจะมีเงื่อนไขนะคะ เนื่องจากผมบางคนแบบด้านข้างไม่มีนะคะ แต่ด้านบน เอ่อ บางคนก็ด้านบนพอมีด้านข้างไม่มีอะไรเงี้ย มันแล้วแต่นะคะ ซึ่ง ซึ่งแม่ค้าขอรูปหน่อยนะคะ ส่งให้แม่ค้าดูนิดนึงนะคะ เราจะช่วยประเมินแล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาไปด้วยกันนะ อ่า ส่วนท่านที่ต้องการมาหน้าร้านนะคะ ให้นัดล่วงหน้าเท่านั้นค่ะ นัดล่วงหน้าเท่านั้นนะคะ ไม่รับลูกค้า walk in นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ลาทุกคนไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะ บ๊ายบาย